คุณนายคะ เมื่อวานนี้คุณนายกลับมาบ้านตอนไหนคะ
เออ ตอน ก็ตอนหัวค่ำๆไง
ตอนหัวค่ำ
ตอนหัวค่
โอ้ทำไมลุงช้าจังอะ
แต่ตอนหัวค่ำอีฉันกับนางยวนเนี่ยนั่งดูทีวีรอคุณนายอยู่ในห้องโถง เราสองคนไม่เห็นคุณนายเดินกลับเข้ามาในบ้านเลยนะคะ
นั่นสิคะ
ก็แกดูทีวีอ่ะแล้วจะเห็นฉันได้ยังไงล่ะ
ป้าดิติดพระเอกใหม่แก
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไอ้พวกผมก็ตกอกตกใจกันใหญ่คิดว่าคุณนายน่ะหายไป
ค่ะ
ก็เลยพากันไปแจ้งลำตรวจ
ตำรวจ ตายแล้ว
คิดถึงแก
อะไรตายคะ
ฉันเอ้ยคือ ฉัน เอ้ยจะมาซักอะไรฉันนักหนาแล้ว ร้อนก็ร้อนฉันอยากพักผ่อนเมื่อไหร่จะออกไปสักทีอะ
ได้ค่ะ
ก็พอลำตรวจลุงนั่นแหละ
นั่นน่ะสิพูดผิดแกแล้ว
โดนไล่ ถามอะไรสักหน่อยลำตรวจอยู่นั่นแหละ มายังไง
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะ แล้วหายไปอีกไหมเนี่ย
คุณนายคะ คือ
อะไร
หนูมีเรื่องจะถามคุณนายสักหน่อยอะค่ะ
ถามอะไร
เมื่อวานเนี้ยพี่กดไม่ได้กลับมาค่ะคุณนายพอจะรู้ไหมคะว่าพี่กดไปไหนคะ
ไอ้กรดอะเหรอ
ค่ะ
ไม่รู้
พี่กดเขาไม่ได้บอกอะไรคุณนายไว้เลยเหรอคะ
ไม่บอก
คุณนายลองนึกดูดีๆสิคะว่า
นี่ฉันไม่นึกอะไรทั้งนั้นนะเกี่ยวกับไอ้กรดอะ คิดจะไปไหนก็ไปปะฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่รู้
อ๋อค่ะค่ะ ไม่รู้ก็ได้ค่ะไม่ถามก็ได้ค่ะ ไปก่อนนะคะ
หัวเราะอะไรคะตานี เป็นแบบนี้
คุณนายเจ้าขา คุณนายเนี่ย ต้องหมั่นบำเพ็ญภาวนาให้มากๆนะเจ้าคะ ดูสิคะเนี่ย คุณนายเนี่ยจะได้มีพลังที่แข็งแรงไงคะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆแบบนี้อีกด้วย นะเจ้าคะ นี่ ดาหลิงพาแองจี้มาที่นี่ทำไมอะคะ
ผมอยากให้แองจี้รู้จักกับคนคนหนึ่งนะครับ
นี่ดาหลิงจะพาแองจี้มาแนะนำให้รู้จักกับคุณแม่ของดาหลิงเหรอคะ
คือ
แองจี้ตื่นเต้นจังเลยอะค่ะที่จะได้เจอคุณแม่ดาหลิงอะแล้ว ไหนอะคะท่านอยู่ไหนคะ
คือ อ๋อ ครับผมมาถึงแล้วนะครับ ติดธุระอยู่เหรอครับ อ๋อได้ครับครับครับสวัสดีครับ คือแองจี้ครับ
ค่ะ
ข้างในมีงานนิทรรศการพืชสมุนไพรนะครับ แองจี้เข้าไปเดินเล่นในงานก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวผมตามไปนะครับ
งั้นรีบไปรีบมานะคะ
ครับ
ในที่สุด ก็จะได้เจอกับคุณแม่ของดาหลิงสักที จะได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสะใภ้
เออ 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 เชิญครับเชิญ เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษนะครับนี่ผมไม่ทันระวังคุณเป็นอะไรมากไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะฉันเดินไม่ทันระวังเหมือนกันขอโทษเหมือนกันนะคะ
ครับ
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อีบ้านี่แอบถ่ายใต้กระโปรงฉันเหรอฮะไอ้โรคจิต
ผมเปล่านะคุณ
จะปฏิเสธอีกใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย
อีลามก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
ไอ้บ้ากาม
เฮ้ย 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 โอ้ย
ไอ้โรคจิต
นี่คุณเข้าใจผมผิดแล้ว
จะผิดได้ยังไงฮะก็ฉันเห็นอยู่กับตาว่านายเอาโทรศัพท์มือถือยื่นเข้ามาใต้กระโปรงฉันเนี่ย
เปล่านะมันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะ
ไอ้นี่คุณจะตีผมทำไม
บ้าไอ้ทุเรศทุเรศแกทำอย่างนี้ได้ไงฮะผู้หญิงเนี่ยมันแม่แกนะแกทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมไม่ให้
คุณผมเปล่าผมไม่ได้ทำ ตีผมทำไมผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ถ่ายคุณ
ผู้หญิงบุกเข้าบ้านนะ นี่
นี่ตีผมทำไมเนี่ย
บ้า คน
คุณตีผมทำไมผมไม่ได้ทำ
ทำอะไรอ่ะ คราวหน้าเนี่ยอย่าไปทำอย่างนี้กับใครเขาอีกจำไว้ไอ้โรคจิต
ดาลิง เกิดอะไรขึ้นนะคะ ผู้หญิงคนนั้นอะเขามาทำร้ายดาลิงทำไมคะ
โหยนี่หายไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปทัวร์ยุโรปมาจ้ะแม่คุณโอ้ยหายไปตั้งนานแน่
มีอะไรคะยายแสง
ก็ลูกค้าสิมารอให้เธอสาธิตวิธีทำสมุนไพรพอกหน้ารอตั้งนานแล้ว
งั้นไป
เธอมาทำร้ายแฟนฉันทำไมฮะเขาไม่ได้แอบถ่ายใต้กระโปรงเธอซะหน่อย
เดี๋ยวนะคะนี่คุณพูดเรื่องอะไรของคุณคะเนี่ย
เธอไม่เกี่ยวหุบปาก เขาก็แค่ทำมือถือหล่นแล้วก็ก้มลงไปเก็บแค่เนี้ยเธอเข้าใจผิดไปเองละ
งั้นคุณก็ไปพาแฟนคุณมาเคลียร์กับฉันถ้าฉันผิดเนี่ยฉันยินดีขอโทษแฟนคุณ
แค่ขอโทษอ่ะคงไม่พอหรอกนะจ๊ะ เธอจะต้องรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายแล้วก็ค่าทำขวัญให้กับไมดาลิง 50,000
50,000
ทำไม น้อยไปงั้นเหรอ เด็ก งั้นเพิ่มเป็น 60,000 70,000 80,000 ไปเลย
โอ้ยนี่คุณ แฟนของคุณจะบาดเจ็บอะไรกันนักกันหนาทำไมต้องโกงราคาขนาดนี้ด้วย
เอ๊ะก็บอกแล้วไงว่าเธอไม่เกี่ยวอย่าสารแหน่
เสียใจค่ะฉันจำเป็นต้องสารแหน่เพราะว่าฉันน่ะเป็นเพื่อนของยายออน นี่ถ้าคุณมีปัญหาอะไรนะก็รอเคลียร์กับยายออนทีหลังแต่ว่าตอนนี้เขามีงานสำคัญต้องทำ ไปออน
แน่อุ๊ย เธอต้องไปตกลงกับฉันข้างนอกถ้าเธอไม่จ่ายค่าเสียหายมาเนี่ยนะก็เตรียมตัวไปนอนในคุกได้เลย
นี่นามบัตรฉัน ไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะคะวันนี้ฉันมีงานต้องทำ
อุ๊ย ไม่ได้ ฉันไม่มีเวลานั่งรอเธอหรอกนะยะ ไปตกลงกับฉันข้างนอก
ไปไม่ได้ เพื่อนฉันต้องทำงาน
นี่เธอไม่เกี่ยวถอยไป
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
เอ๊ะนี่ก็บอกว่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งไงพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะ
แก ไม่รู้เรื่องก็บอกแล้วไงว่าไม่ว่าง เอาแบบนี้ใช่ไหมเอาแบบนี้ใช่ไหมเอาแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม นี่แน่ นี่แน่แน่
มีเรื่องอะไรกัน บอกให้หยุด หยุด บอกให้หยุด คุณนอนครับ ผมไม่ได้แอบถ่ายใต้กระโปรงคุณออนจริงๆนะครับ
ฉันจะเชื่อได้ยังไงคะว่าคุณพูดความจริง
ผมขอรับรองด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย หรือคุณจะเช็คมือถือผมก็ได้นะครับอ่ะ นะครับ
โอ้โหคุณอาจจะลบไปแล้วก็ได้ ถึงยังไงเนี่ยนะฉันก็เชื่อสายตาของฉันเองมากกว่า
ผมสาบานได้นะครับ ว่าถ้าผมพูดโกหกเนี่ยขอให้ผมมีอันเป็นไปภายใน3 วัน 7 วันเลยครับ
ถึงยังไงนะฉันก็
พอแล้วพอแล้ว เขาเรื่องทั้งหมดนี้เกิดจากความเข้าใจผิดนะ พี่ขอให้ทุกคนเลิกแล้วต่อกันซะ จะได้ไม่มีอะไรติดค้างต่อกันอีก
ดาลิงคะ ทั้งหมดเรื่องหมดราวแล้วเนี่ยเรากลับกันเถอะค่ะ
ครับ
อ่ะ เน่ คราวหน้าคราวหลังเนี่ยนะอย่าไปเข้าใจใครเขาไปผิดแบบนี้อีกล่ะ จะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายเอาง่ายๆ
ไปซะได้ก็ดี ดาหลิงดาหลิง บ้า
เดี๋ยวนะคะดาหลิง คือแองจี้เนี่ยมีเรื่องจะเคลียร์กับดาหลิงค่ะ
แองจี้มีเรื่องอะไรเหรอครับ
ก็เรื่องที่ดาหลิงเนี่ยพาแองจี้มาหาคุณสุภพลเนี่ยนะคะไม่ใช่แม่ของดาหลิงอะ ดาหลิงอะหลอกแองจี้ได้ยังไงอะคะ
ผมไม่ได้หลอกนะครับแองจี้เข้าใจผิดไปเองอ่ะ ผมจะบอกหลายทีแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสอ่ะ
โอ๊ย วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ยเจอแต่เรื่องซวยๆ
น้ำหม่ำอะ
<laughs>